สวัสดีค่ะเพื่อนๆและ FC ทุกท่านทุกคนนะคะใครที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ก็ขอให้ถูกขอให้เฮงขอให้ปังเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช้างด้วยนะคะจะได้เห็นคลิปใหม่ๆหรือสูตรอื่นๆกันนะคะถ้าหากว่าท่านผู้ชมไม่ได้ติดตามไว้ ถ้าสมมติว่าได้ลงไปสูตรไหนที่มันเข้าไปเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะบอกว่าแม่นหลังหวยออกนะคะเพราะฉะนั้นอย่าให้ดูทุกคลิปนะคะจะได้เข้าใจหรือว่าสูตรไหนที่มันชนกันเยอะมากที่สุดนะคะเพื่อนๆนะมาขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดค่ะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะเพื่อนๆนะมาสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ มา เป็นยังไงก็เรามาดูกันค่ะนี่ก็จะเป็นสูตรใหม่นะเพื่อนๆนะ เป็นสูตรใหม่สูตรงวดที่แล้วนี่รู้สึกว่าเขาไปเข้าล่างนะคะอย่างน้อยนะถ้าเราเอามาเทียบชนกันอย่างน้อยเราก็ไปจับ2ตัวบนโต๊ดก็ได้นะหรือ2ตัวล่างโต๊ดก็ได้นะเพื่อนๆนะ มาขออธิบายสักนิดค่ะ เขาจะเป็นเลขหน้าคอ1นะ เลขหน้าคอ1อันนี้จะเป็น2ตัวล่างนี่เลขหน้าคอ1คอ2คอ3คอ4แบบนี้นี่จะเป็นเลขหน้าคอ1นะคะ มาเริ่มตั้งแต่งวดนี้ค่ะ เราเอาตัวนี้นะคะ เลข9นี้ค่ะเอาเลข9นี้มาวางก่อน เอาเลข9มาวางนะคะ เดี๋ยวพี่ช้างเล็งดูดีๆว่าจะวางจุดไหนดี เอา9มาวาง เสร็จแล้วก็9แล้วก็เพิ่มแต้มก็เป็น0เป็น1เพิ่ม5แต้มนะคะก็เป็น6แบบนี้นะ เสร็จแล้วก็เอาตัวเลข4เนี้ย ตัวหลักร้อยของเลขหน้าข้อ1เนี่ยเอามาวางฝั่งนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็เป็น4นะคะ เสร็จแล้วก็ลดแต้มนะเพื่อนๆลดแต้ม แล้วก็เอาตัวที่3ค่ะ ตัวที่3เอามาบวกตัวนี้ค่ะ4บวก2ก็เป็น6ค่ะโอ้ยเอามาใกล้เกินไปแล้วเนาะ ก็เป็น6เห็นไหมคะ เรามาดูกันมีกี่ตัว2 4 6 7ตัวนะคะเข้า3ตัวบนครบเลยนะเพื่อนๆ มี ตัวนี้นะ ตัวนี้ เสร็จแล้วก็ตัวนี้ มาดูงวดต่อไปนะ นี่ตัวใหญ่มากแล้วนะคะเพื่อนๆหาว่ามองไม่เห็นก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะคะ มาดูงวดต่อไปงวดที่2กัน จะเป็นเลข3ตัวนี้ เอามาวางค่ะ 3 4 5 แล้วก็0ค่ะ เสร็จแล้วก็เอาตัวที่2ค่ะ เอาเลข9นี้มาวางตรงนี้นะคะ ลดแต้มก็เป็น8ค่ะโอ้เอามาใกล้เกินไปอีกแล้ว เสร็จแล้วก็เอาตัวที่เลข9กับเลข4นี้เอามาบวกกันนะคะ ก็เป็นเลข3นะคะ ความจริงนี้มีแล้วนะ เลข3ความจริงอันนี้มีแล้วเลข3แต่ก็เราก็ต้องเอามาวางเป็นวิธีก่อนนะคะ ดูตัวที่เข้ากันค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ใส่ไปด้วยกันแล้วแต่ มาดูงวดที่3กันค่ะ งวดที่3ก็เอาเลข6ตัวนี้มาวางอีกค่ะ วางตรงนี้เนาะ6นะคะ7 8ค่ะ แล้วก็บวก5แต้มก็เป็นเลข3ค่ะ แล้วก็เอา0ตัวนี้มาวางอีกนะคะ ลายตาม เอา0มาวางนะคะ เสร็จแล้วก็ลดแต้มก็เป็น9ค่ะ เอามาเอาตัวนี้บวกกันอีกทีค่ะ0บวก5ก็เป็น5ค่ะ เอา5มาวางนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เอามาดูตัวที่เข้ากัน บางท่านก็บอกให้เขียนกำกับไอ้เลขคอ2คอ3พื้นที่มันน้อยค่ะเพื่อนๆพื้นที่มันน้อยเราก็บอกอยู่แล้วว่า นี่เป็นคออะไรนะคะ ก็ฟังแล้วก็เอาไปย้อนดูนะคะก็บอกแล้วว่าเป็นคอ1คอ2คออะไรก็พูดไปอยู่นะคะ นี่เป็นเอา0นะคะเข้าที่เลข0เข้าที่เลข3เลข6นะคะ มันเป็นแบบนี้ มาดูอีกนะงวดที่เพิ่งออกไปค่ะงวดที่เพิ่งออกไปเรามาดูกัน นี่เป็นเลขหน้าคอ1เป็นตัวนี้นะคะนี่จะเป็น2ตัวล่างนี่เป็นเลขหน้าคอ1นะคะจะเป็นตัวนี้เอาตัวนี้มาคำนวณค่ะ มาเอาเลข1นี้ก่อนนะคะ หลักหน่วยของเลขหน้าคอ1นะคะเอา1มาวาง1แล้วก็2เป็น3บวก5แต้มเป็น8ค่ะ เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้มาวางนะคะ เอามาวางตรงนี้ค่ะ ลดแต้มค่ะ เป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็ เอาตัวนี้มาบวกกันค่ะ5บวก7นะคะ ก็เป็น12นะเอา2มาวาง เดี๋ยวเราเอาอีกสูตรมาเทียบชนกันค่ะ โซนที่ใครอยากได้เบอร์พี่ช้างหรือว่าอยากติดต่อการเป็นส่วนตัวเห็นเพื่อนๆทักมานะคะก็เอา LINE ID นี้ไปก่อนนะอยากได้เบอร์ก็เข้ามาขอเบอร์ที่ใน LINE ID นี้นะคะยังไงก็ติดต่อมาในนี้นะหาว่าอยากทักทายหรือ พูดคุยเป็นส่วนตัวนะคะก็มีประมาณนี้ค่ะ แคปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราเอามาเทียบชนกันค่ะ เทียบชนกัน นี่จะเป็นสูตร A นะสูตร A นะเพื่อนๆเรามาดู อันนี้สองสูตรนี้เรามาดูตัวที่ชนกันแต่ฝั่งนี้จะมีเลข2เหมือนกัน2ตัวแต่อันนี้จะมีเลข5เหมือนกัน2ตัวเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาคู่ชนกันเสร็จแล้วเราก็ต้องเอามากลับจับไม่ใช่กลับเอามาจับคู่เบิ้ล2ตัวนี้นะ เพื่อนๆดูนะที่เขาชนกัน2สูตรนี่ชนกันที่เลข1ไม่มีนะคะเลข2ไม่มี เลข3ก็ไม่มี เลข8มี1ตัวแล้วนะพี่ช้างจดไว้ก่อนนะ เลข5นะคะนี่มีแล้ว2ตัวนะคะ เลข4นะคะมีแล้ว3ตัวนะคะ ชนกันแค่3ตัวเองเพราะฉะนั้นเราก็เอาตัวที่ชนกันเนี่ยเราไปจับคู่เบิ้ลค่ะ เราวิเคราะห์กันเสร็จแล้วมันเขาชนกันอยู่3ตัวนี้นะเพื่อนๆสูตร2ตัวบนของเราเขาชนกันที่3ตัวนี้3ตัวนี้ถ้าสมมติว่ารางวัลที่1เขามาตัวนี้เราก็ฟุกมากๆเลยนะคะเขามาแค่นี้ก็น่าจะฟุกมากๆแต่ว่าถ้าสมมติว่าเขามาไม่ครบนะเราก็เอามาจับคู่เป็น2ตัวบนโต๊ดนะคะ คู่2ตัวบนโต๊ดของเรานะก็จะเอามาจับเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะอันนี้ก็คือถ้าเขามาแค่2ตัวบนอันนี้ก็เด่นมากนะคะ3ตัวนี้นะแต่ถ้าสมมุติว่าเราเอาตัวที่ มีเลข5เหมือนกัน2ตัวใช่ไหมคะแล้วก็มีเลข2เหมือนกัน2ตัวเราก็ลองมาจับคู่ดูนะ เราก็เอามาจับคู่จะเป็นคู่แบบว่า ตัวกันนะคะ2 4 2 5 2 8นะคะหรือ2 2 5 5แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวแค่ตัวกันนะ อันนี้ยังไม่สรุปนะเพื่อนๆแต่ก็แค่วิเคราะห์ให้ดูเฉยๆนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าตอนนี้เขาก็มาชนกับเลขวิ่งของเราอยู่ตัวนี้นะคะเพื่อนๆพี่ช้างคิดว่าน่าจะดับเอาไม่อยู่น่าจะมานะคะคิดว่านะช่วยกันวิเคราะห์นะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่มีใครรู้นะว่าจะออกอันใดแต่นี่พี่ช้างก็ลองเอามาจับคู่ทั้งหมดค่ะ อันนี้เอามาจับเสร็จแล้วก็เอามาจับคู่ เบิ้ลนะคู่เบิ้ลนะ จับแบบนี้ ลองจับแบบนี้นะลองวิเคราะห์ดูนะเพื่อนๆ อันนี้อยากแคปก็ลองแคปดูก่อนก็ได้นะ ข้าง แต่เราไม่ต้องเอาแบบนี้เยอะแยะหรอกค่ะเดี๋ยวพี่ช้างก็มีที่จะสรุปไว้นั้นพี่ช้างมีแล้วตัวเน้นนะคะเดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูอีกสัก หลักร้อยบนหรือว่าหลักสิบบนหรืออะไรเทียบชนกันก็ว่ากันไปแล้วค่อยมาเน้นอีกทีแล้วก็ค่อยมาสรุปอีกทีนะคะพี่ช้างก็เต็มไปแล้วนะเต็มไว้ทุกอย่างแล้วนะคะแต่ว่าอันนี้ก็ชนประมาณนี้ท่านผู้ชมก็เอาไปจับบนล่างเลยก็ได้นะ3ตัวนี้นะคะ โกเข้ามาด้านบนด้านล่างนะคะก็อันนี้ก็ ไปชนกับ2ตัวบนของเราที่เรา ลงไปก่อนหน้านั้นนะคะ อันนี้จะเป็น2ตัวบนที่เราลงไปก่อนหน้านั้นเห็นไหมคะ สูตรนี้มีอะไร มีนะแต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าจะออกอันใดนะอันนี้แค่เอามาเป็นแนวทางนะเพื่อนๆ อันนี้มี6คู่นะที่พี่ช้างพูดไปก็น่าจะเป็นประมาณ4คู่นี้นะคะ ก็เอาไปกลับด้วยนะคะก็มาชนกันที่ตัวนี้เห็นไหมคะ ก็น่าสนใจนะคะนี่ก็จะเป็นสูตร2ตัวบนตรงนะคะเพื่อนๆเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาตรงมาโต๊ดเนาะก็ยังจะมีอะไรนะที่หลายๆสูตรนั้นที่จะเป็น3ตัวบนนั้น มีนะไว้ในอีกแล้วนี่ สูตรอันนี้ค่ะสูตรอันนี้ก็น่าสนใจเห็นไหมคะสูตรนี้3ตัวบนนี้พี่ช้างก็เอาออกมาบ่อยๆค่ะเพื่อนๆแต่บางท่านก็บอกว่าติดกันเกินไปมันแคบนะคะมีประมาณนี้แล้วจะไปวางยังไงนะคะมันก็ต้องวางแบบนี้ถ้าสมมติว่าเขาออกแบบนี้ก็รางวัลที่1ก็ต้องเขียนตรงนี้ก็ไม่มีที่วางนะคะ ในที่สุดเขาก็ต้องวางแบบนี้ ถ้าสมมติว่า2ตัวบนของเราสูตรนี้ก็มาตรงกันเห็นไหมคะ ก็ยังมีตัวนี้อยู่แต่หลักร้อยนี่เรายังไม่มั่นใจนะคะหลักร้อยนี่พี่ช้างไม่อยากเชื่อนะคะไม่คิดว่าจะมาตัวนี้นะหลักร้อยนะพี่ช้างมีอยู่ในใจแล้วนะคะเดี๋ยวเอามาลงเป็นหลักร้อยให้ดูนะคะ มีประมาณนี้ เสร็จแล้วก็เราค่อยมาดูอีก แต่สูตรนี้ไม่ชนใครนะเพื่อนๆสูตรนี้ไม่ชนใคร อันนี้ก็จะเป็นสูตร3ตัวบนเช่นกันแต่ว่าไม่ชนใครนะคะหลัก10หลักหน่วยไม่ชนนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกตัวที่ชนหรือตัวที่ไม่ชนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกหลัก10ล่างกันสูตรนี้งวดที่แล้วเขาเข้าบนนะคะ เข้าบนนะอันนี้เขาเคยมาหลัก10ล่างนานเลยนะคะแต่ในที่สุดเขาก็มา หลัก10บนกับหลักร้อยบนค่ะงวดที่ผ่านมา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหลัก10ล่างนะคะ ในที่สุดเขามาหลัก10บนนะสูตรนี้ที่ช้างบอกว่าเขาชนกันในที่สุดเขามาหลัก10บนนะเพื่อนๆก็มีประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันอีกสูตรเก่าๆกันก็ยังมีหลายสูตรอยู่ที่ไม่ได้ลงนะคะ ก็ขอให้ท่านชมจงโชคดีกันทุกท่านทุกคนนะคะอันนี้จะเป็นสูตร A1 นะนี่จะเป็นสูตร A2 นะคะก็ขอให้โชคดีค่ะอย่าแคปก็แคปเลยนะคะ มีประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ